อันนี้เป็นเครื่องเข้าแผง PVC เป็นเครื่อง manual
เออให้ทำเออทำด้วยพูดด้วย
เริ่มนะคะ ตัวอย่างแผง PVC นะคะ นี่เป็นบล็อกของ แคปซูลเบอร์0 3บล็อกนะคะ ตัวนี้ PVC ปุ๊บ จริงๆเราจะมีแผงฟอยล์นะคะ เป็นฟอยล์อย่างนี้ คือฟอยล์อย่างเงี้ยเราจะเอาวางทับตรงนี้ ทับตรงข้างบนนะคะ เราจะเลื่อนเข้าไป ปุ๊บ กด ลงเพื่อให้แผงความร้อนข้างบนกับแผง PVC กับฟอยล์นะคะ สนิทกันค่ะ หลังจากนั้นพอเรากดไว้สักพักหนึ่งเรากดขึ้นไป แล้วก็ดึงออกมา เราจะได้แผงประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะนำแผงแบบนี้มาตัดที่เครื่องอีกทีหนึ่ง นี่ ตัดให้ขาด แล้วจะออกมาเป็น
แบบนู้น
แผงประมาณนี้ค่ะ
หันหน้าหันหน้า
ที่ถามทำไม
อ๋อแล้วถ้า <laughs> สมมติเราต้องทำแบบนี้ทุกแผ่นใช่ไหม